ไปคำนวณกัน ไปนี้ไปนี้ เดี๋ยว นี่มันง่ายหรือมันยากจังเลย เอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยทำไมมันลดไปแบบนี้ว้ายว้าย เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราไปอยู่กันในเกม Mini World นะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น map ตุย map ของคนอื่นมากดีกว่า ซึ่งวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเล่น map อะไรดี ผมไปเจอ map parkour ซึ่งผมอยากจะเล่น map หลายหลาย map นะ แต่ว่า เอาสักสอง map ก็พอว่ามีอะไรที่น่าสนใจดูดิมันมีอะไรมันน่าสนใจมากมาดู โอเคนะแบบ นั่นนี่มันเล่นอะไรเนี่ย เล่นไงเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ map กระโดดพาหัวล้อสองอีกเช่นเคย ค่ะตอนนี้เราเพิ่ง อยากให้มีมากขึ้นแค่ภาพและยังไม่มีใครผ่านเลย <laughs> โอ้โห เราปัดให้ง่ายขึ้น ได้ แต่ความหัวร้อนยังเต็มไปด้วย10นะ <laughs> มีทั้งหมด12ด่านโอเคแล้ว ซึ่งวันนี้โอ้จริงด้วย ซึ่งผมวันนี้ผมซื้อ skin มาด้วยเนี่ย นี่น้องไก่น้องไก่ก็จะผ่านนี่คือน้องไก่ เดี๋ยวน้องไก่ <laughs> ไม่ใช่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  นี่มันนี่นก นี่มันลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบเจอลูกเจี๊ยบก็ใช่ป่ะมันลูกเจี๊ยบมันน่ารักดูเนี่ยน่ารักน่ารักด้วยโอ้โหน่ารักมาก ไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้ว่าเว้น โอเคแล้วก็ด่านที่หนึ่งใช่ไหม โอ้ง่าย easy เลย ง่าย easy แม่เลยโอ้โห easy อึด เฮ้ด่านที่สองโอ้โหน้ำแข็งเหรอ โอ้เลือดเลือดเลือดด้วยเลือดเลือดด้วย ตายขาดที่โอ้โหมีมัน ที่มัน ฮืด อือ เออ โอ้ โอ้ โอ้มันง่ายจริงๆโอ้โหกับดักด้วย เฮ้ยทำไงเนี่ย อ๋อรู้แล้วนี่เลย โอเค เดี๋ยวฟื้นฟู ได้มันช่วยได้อยู่ <laughs> เอ้ยโกงไปโกงไปโกงไปอึด ฆ่าหมดตั้งแต่แรก แล้วจะไปยืนทำไม เฮ้ย ด่านที่สี่ไหนดูดิ ดูสิมันง่ายขนาดไหนวะ อุ้ยอุ้ยเอาลืม ตายแมปโอเค เดี๋ยวโอเคได้แบบนี้ต้องเล่นกับพี่ละ อือฮะมีแบบนี้ด้วยโอ้ โห ตกแล้ว ตกแล้ว โอ้ไม่ง่ายละไม่ง่ายละ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้คำนวณกัน แบบนี้แบบนี้ อย่า นี่มันง่ายหรือมันยากตรงไหนจะร้องไห้แล้ว โอ้ยน้องน่าสงสาร โอ้โหเอ้ย อู้ อู้ อู้ว้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้โหเล่นกับคนอื่นมันเนี่ย เล่นจริงๆโอ้ เอ้ยเกือบถึก รถด้วยเหรอโอ้ยน่าสนใจแข่งรถด้วย แข่งรถด้วยนี่มัน อะไร นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหเด้งเลยโอ้โหสิ่งสถานรถ โอ้ยขึ้นได้อ้าวขึ้นได้ด้วย ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยทำไมมันรถไปแบบนี้ว้ายว้าย เดี๋ยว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 นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันรถแบบโอ้โห นิ่งๆสินิ่งๆ นิ่งๆเอาไปก่อนโอ้ยอะไรเนี่ย นี่มันรถ เฮ้ยนี่ไงอะไรอะไฟ in the meta โอเคมาดูดีกว่าไม่รู้อะไรมันคืออะไร ไอสีเขียวๆเกี้ย แบบสีโอ้ โห and yes มันเหมือนคำมันกดสักอย่าง ขอเปิดเสียงแป๊บนึงขอดูก่อนดิ ไม่มีเสียง อันนี้เดี๋ยวนะเงียบเกินไป เงียบเกิน เงียบเกินไปอ่ะ เหมือนเขาโอเคก็ได้อ่ะ ก็จะว่าอ้าว อ้าวเอ๊ะนี่ฉันเล่นคนเดียวเหรอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เออ เออ ช่างเถอะ แม่โอ้อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย อุ้ยตีเฉยอ่ะเดี๋ยวตีน้องเอาน้องจะตีฉันทำไมเนี่ยอ้าวเอ้ย โอเคสไปกันละไปละ อยู่ๆมันตีฉันเฉยเนี่ย วิว โอ้ปากกลัวสินะโอ้ปากกลัว ทำไงเนี่ย ทำไงเนี่ย เอาดีใจก็ได้ ขึ้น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 สิ เออเงียบเลย เอออ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้นเฉย ไม่ขึ้นเฉยเอา ขึ้นแล้วโอ้ โอ้ง่ายใช่ไหมเลย อ๋อ แต่คือมันจะ โอ้ วิว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอบคุณเป็นสวัสดิ์ ทำไมกันนะ โอเคอ้าว แม่มันง่ายจริงเว้ย ฉันกำลังประชดอยู่เนี่ยประชดอยู่เลยเนี่ย โอเค ง่ายจะตายโอ้ แม่ต้องให้พี่หัวร้อนเลยอีกนะ โอ้โห เอานี้ดีกว่า มันง่ายเกินไป <coughs> อ่าฮะ ปึ๊บ ตึ๊บ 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 โอเค ถึงแล้ว วิว โอ้โห ง่าย easy เลย ปอกกล้วยเข้าปากแล้ว ไอ้น้อง โอ้ยอาบ โอ้ดีไปขึ้นได้อยู่ตรงนี้โอเค อือฮะโอ้ อึบ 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 อ่าฮะโอเค โอเค นี่อะไร มึงคำถามอะไรสักอย่าง ปึ๊บโอ้อ่าฮะโอเค เดี๋ยว อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้คืออะไร โอเคถูกเธออีกแล้ว โอเคสีแดง มานี่มัน ไม่ถูก โอ้โหง่ายจังเลย ง่ายจังเลย ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนะมันทำไมเป็นแปลกๆโอเค เออ เออ เอา เดี๋ยว อ่าฮะโอเคง่ายจริงๆง่ายเข้าปากกล้วยเข้าปาก โอเค โอเค เฮ้ยเอามีกันด้วย โอ้อ๋อ รู้แล้วอย่างนี้มันเป็นบล็อกล่องหนใช่นะ บล็อกล่องหนด้วย มันฉลาดนี่ โอเค save โอเคทางนี้ อู้เดี๋ยวอุ้ยไปครับโอ้ยเดี๋ยว ไม่ง่ายละไม่เริ่มไม่ง่ายละโอ้เดี๋ยว โอเค โอเคโอเค โอ้ผ่านไปได้ไงนี่ง่าย easy เลยเนี่ย เดี๋ยว โอ้ โห เย้ถึงแล้ว yes เย้ เราชนะแล้ว เฮ้ยวันนี้ก็จบแล้ว จบง่ายจริงด้วย อุ้ย What? ฮีโก้นี่ว่าอ๋อได้ ไม่ให้จบด้วยไม่ให้เล่นจบด้วย เล่นปลากลัวกับสงครามต่อสู้ได้มา มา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  ได้ดิไอ้ได้ดิได้เลยเนาะ ได้จะหาใช้สไนอยู่ดิอย่าตกแน่ โอ้โห เฮ้ยขี้โกงขี้โกง เอาอันนี้ก่อน โอเคขโมยของก่อน เฮ้ยไอ้น้อยไอ้เด็กน้อยจะ อ่ะ เอ๊ะ อ้าว โอเค แม่ โอเคไม่เป็นไร เอาล่ะเราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็นะถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย ให้คิดเสร็จแล้วดูสิว่ามีอะไรบ้างดูสิ กะว่าจะอัพ กะจะมาอัพสิโอ้ โอ้ มี skin ใหม่ด้วย ว้าว น่ารักมากใช้ได้ แล้วแต่มันเป็นชุดเลย <laughs> เพิ่งมาเห็นเนี่ย โอ้โห ตายแล้วคุณเอ๋ยมาอีกแล้ว แม่โอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ไม่ธรรมดาแล้วดูสิ ดูมีอะไรบ้างนอกจาก ไม่มา โอ้โห เขาชื่อเซอร์ไพรส์ คือศักดิ์สิทธิ์ กว่าเรเดียมเวก อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มัน อัปเดตเมื่ออัปเดตแล้วก็มาอีกในสิ่ง โอ้โห ตายเลยคุณเอ้ย300 กว่าชิ้น300 ชิ้นตีไปไม่ เอ้ย